ชาวขอนแก่นครับก็ได้เริ่มนะครับหาซื้อเสื้อกันหนาวนะครับเพื่อที่จะนุ่งห่มกันหนาวกันแล้วนะครับทำให้ร้านเสื้อกันหนาวมือสองเนี่ยก็กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับหลังจากที่อากาศหนาวเย็นติดต่อกันมาในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมานะครับขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ได้ประกาศเตือนนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศจะเย็นถึงหนาวนะครับอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสครับ สภาพอากาศที่ภาคอีสานขณะนี้ครับเริ่มมีความหนาวเย็นติดต่อกันมา 4 วันแล้วนะครับโดยท้องฟ้าจะมืดครึ้มตลอดทั้งวันส่งผลให้ประชาชนเนี่ยต้องหาซื้อเสื้อผ้ากันหนาวแล้วก็ผ้าห่มกันหนาวมาไว้ใช้กันอีกรอบครับคุณปุ๋ย
ค่ะ
ขณะที่ทางภาคอีสานเนี่ยก็มีอากาศหนาวเย็นติดต่อกันมาแล้ว 4 วันครับ
ค่ะ
โดยอุณหภูมิเนี่ยเช้าวันนี้วัดได้ถึง 14 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวครับทำให้ประชาชนที่อยู่ตามชนบทเนี่ยต้องอาศัยก่อไฟผิงกันเลยทีเดียว
อืม
ขณะที่ประชาชนที่อยู่ในเมืองนี้ก็ออกหาซื้อผ้าห่มกันหนาวแล้วก็เสื้อผ้ากันหนาวครับไว้นุ่งห่มเพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายโดยที่ตลาดบางลำพูขอนแก่นครับขณะที่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยที่มาขายของรวมทั้งประชาชนที่มาจับจ่ายตลาดนะฮะต่างก็สวมเสื้อผ้ากันหนาวหนาๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ออกมาหาซื้อกับข้าวกัน
ค่ะ
ขณะเดียวกันนี้ก็หาซื้อเสื้อกันหนาวครับทั้งมือหนึ่งมือสองที่ทางพ่อค้าแม่ค้าในตลาดแห่งนี้นำมาขายโดยเฉพาะเสื้อผ้ามือสองแหมจะขายดีกว่าเสื้อผ้ามือหนึ่งอีกนะครับ
อืมค่ะ
เนื่องจากราคาไม่แพงมีสภาพใหม่อยู่นะครับเพื่อนำไปให้ลูกหลานแล้วก็ตนเองเนี่ยสวมใส่กันเองนะฮะเพราะว่ารู้สึกคาดว่าต่อจากวันนี้ไปเนี่ยสภาพอากาศเนี่ยก็จะอุณหภูมินี่คือจะลดลงอีกนะติดต่อกันหลายวันเลยทีเดียว
อืม ใช่ค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาครับรายงานสภาพอากาศประจำวันที่ 13 มกราคม 2558 ครับลักษณะอากาศทั่วไปบริเวณความกดอากาศสูงค่อนข้างแรงนะครับจากประเทศจีนยังคงแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน
ค่ะ
ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวนี้ก็จะมีอากาศหนาวเย็นโดยทั่วไปนะครับแล้วก็อุณหภูมิจะลดลงอีก
ค่ะ
1-2 องศาเซลเซียสในวันพรุ่งนี้นั่นก็คือวันที่ 14 มกราคมนั่นเองครับ
ค่ะ
สำหรับที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับอากาศเย็นถึงหนาวนะครับอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 25-29 องศาเซลเซียสครับ
ค่ะ
บริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 7-12 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมนะครับอยู่ที่ 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
อ่ะก็ต้องฝากถึงคนที่ซื้อเสื้อกันหนาวมือสองด้วยนะคะซื้อมาแล้วก็ไม่ใช่ว่าสวมใส่เลยต้องนำไปต้มนำไปซักนะคะเพราะว่าอาจจะมีเชื้อโรคติดมาได้เนาะ
ครับ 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 ครับ
ยิ่งแบบว่าจะให้เด็กๆสวมใส่นี่ต้องยิ่งระมัดระวังในเรื่องราวของความสะอาดเป็นพิเศษนะคะ
ใช่ครับโดยเฉพาะอากาศแห้งๆเย็นๆแบบนี้เชื้อโรคนี่แหละนะฮะแพร่กระจายได้ดีเลยทีเดียวแหละนะและช่วงนี้ที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับก็
ค่ะ อืม
อย่าลืมครับสวมใส่เสื้อผ้ากันหนาวนะฮะทำอากาศคือทำอุณหภูมิร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอละกันนะครับเพื่อความปลอดภัยในเรื่องของสุขภาพกันด้วยนะครับก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากเรานะฮะทีมข่าวขอนแก่น
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
Channel กันเนาะ
ใช่แล้วนะคะก็อากาศหนาวๆช่วงนี้หลายคนก็จะผิงไฟอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผิงเสร็จแล้วก็ต้องดับด้วยนะคะไม่เช่นนั้นนี่อาจจะเกิดอัคคีภัยกันได้
ใช่ ครับ
รวมไปถึงก็อย่าลืมออกกำลังกายเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอด้วยก็แล้วกันนะคะ
ครับ ครับแหมพูดถึงเรื่องออกกำลังกายแล้วนะฮะอยากจะเน้นย้ำกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะในเรื่องของ
ไงคะคุณแซม
สุขภาพครับ
ค่ะ
เวลาที่เรารับประทานอะไรเข้าไปแล้วนะฮะถึงแม้เวลาหน้าหนาวแบบเนี้ยมันจะให้ความอบอุ่นในระดับหนึ่งนะแต่พูดถึงว่าถ้าเกิดจะให้ดีเลยนะฮะผิงไฟเนี่ยแค่อุ่นนอกนะแต่ถ้าเกิดออกกำลังกายเนี่ยมันจะอุ่นจากข้างในคุณ
อืม อืม ค่ะ
ช่วยในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับให้ดีขึ้นด้วยครับ